เข้ามาศึกษาฝึกฝนประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนสามารถแทงตลอดทุกขสัจด้วยการกำหนดรู้สมุทัยสัจจะด้วยการละประหารให้หมดสิ้น นิโรธสัจจะด้วยการทำให้แจ้งมรรคสัจจะด้วยการเจริญอบรมจนสามารถทำตนเองให้เข้าถึงโลกุตตรสรณคมได้อย่างแท้จริง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นแหละเป็นสรณะอันสูงสุดเมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้ว สามารถจะพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้
ขณะนี้ก็ถึงเวลาที่เราท่านทั้งหลาย จะได้ฟังพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยท่านพระอาจารย์สมทบปรักกโม ขอเราท่านทั้งหลายกราบพระบูชาพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถ ขอเราท่านทั้งหลายกราบท่านพระอาจารย์พร้อมกัน กราบ กราบ กราบ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมด้วยนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยด้วยความเคารพเพื่อเพื่อ <coughs> ขอความเจริญในธรรมมีแก่พุทธบริษัททุกท่าน วันนี้ก็ศึกษา พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน อันนี้ก็ศึกษาในเรื่องของประเด็น <coughs> ในเรื่องของการกำหนดรูปธรรมและนามธรรม ทีนี้ ค่อยๆตามและรายละเอียดไปทีละนิดละนิด ถ้าไปเร็วเดี๋ยวก็จะ <laughs> เดี๋ยวมันจะจะ <coughs> นะฉะนั้นก็ให้มัน ค่อยๆมนสิการใส่ใจศึกษาพระธรรมคำสอนของพระเจ้าอย่างไม่ไม่ต้องไปกังวล อยากให้มีความสุข แล้วก็ได้เห็นความจริงของชีวิตได้มากขึ้น เออกำหนดในเรื่องของในเรื่องของรูปเนี่ยนะเวลาเราศึกษากันเรื่องรูปธรรม ที่จริงเนี่ยระหว่างนามธรรมและรูปธรรมเนี่ยรูปธรรมมันหยาบกว่าใช่ไหม เช่นปฐวีเนี่ยธรรมชาติที่แข็งและอ่อนอาโปก็ธรรมชาติที่ไหลและเกาะกลุ่ม เตโชก็ธรรมชาติที่ เย็นและร้อนวายโยก็ธรรมชาติที่ บางทีแปลว่าหย่อนก็ได้พยุงผลัก ผลักและพยุง เป็นแบบนั้น ไอ้ตัวดินน้ำไฟลมเนี่ยมันมีอยู่ในทุกๆอนูของกรัชกายนี้ มันเป็นแบบนี้ ทีนี้ดวงดา รูปธรรมเนี่ย มันเป็นที่จริงเวลาเราศึกษาเราศึกษากันทีละรูปธรรม แต่เวลาเรา แต่โดยความเป็นจริงของรูปธรรมทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกกลาปะหรือกลาบเนี่ย กรรมชกลาบเนี่ย ไอ้ตัวกรรมชกลาบนี่มีจักโขทัสสกกลาบเป็นต้นใช่ไหม หมายความว่าอะไร เวลาเราเรียนในเรื่องของบอกว่าไอ้จักขุประสาทเนี่ยความใสที่สามารถ รับหรือกระทบกับรูปอารมณ์เนี่ย ไอ้ตัวความใสที่สามารถรับรูปอารมณ์ตัวนั้นเนี่ย ไอ้ตัวจักขุประสาทะที่มันอยู่กลางตาดำมีเยื่อเจ็ดชั้นซับอยู่เนี่ย ที่จริงจักขุประสาทจะเห็นไม่ได้ มันคือความใส ไอ้ตัวจักขุประสาทะเนี่ยจักขุประสาทะ มันเป็นตัวอุปาทายรูป มันจะต้องอาศัย ดินน้ำไฟลม ใช่ไหม ทีนี้ในดินในน้ำในไฟในลมเนี่ยสี่รูปเนี่ยมันแยกจากกันไม่ได้ แล้วมันยังมีอีกสี่รูปด้วยนะสีกลิ่นรสโอชะใช่ไหม อย่างนี้เขาเรียกอวินิโพครูปแปด รูปแปดรูปเนี่ยแยกจากกันไม่ได้แต่ถ้ากลุ่มไหนเป็นกรรมชรูปมันจะต้องมีตัวชีวิตรูปแล้วก็มีตัว จักขุประสาทะเป็นต้นด้วยก็เลยกลายเป็น กราบรูปกราบเนี่ยสิบรูป มี รูปมีสไลด์เกี่ยวเรื่องรูปกลาปนิดนึงไหม เอาขึ้นมา หน่อยที เราจะเห็นพวกจักขุทัศกกราบเนี่ย กราบที่มีรูปสิบ โสตทัสสะทัสสะก็แปลว่าสิบ ก็มีดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชาชีวิตตาแล้วก็โสตประสาทเนี่ย ก็ใส่ไปจักขุประสาทก็จะเกิดแต่ละครั้งก็ต้องมีสิบรูป เกิดโดดๆเดี่ยวๆไม่ได้ โสตประสาท ฆานประสาท ก็ประสาท ประสาทของจมูกเนี่ย แล้วก็ชิวหาประสาทที่ลิ้น กายประสาทแต่ละส่วนของกายกายเนี่ย นี่เป็นแบบนั้น แต่ทีนี้เนี่ยเนี่ยในสิบรูปเนี่ยกลุ่มสิบรูปมีจักขุประสาทเป็นประธาน อันนั้นหมายถึงที่กลางตาดำถ้า ถ้าในกลางหูเลยก็เนี่ยโสตประสาท